กล่องมีอยู่แค่นี้นะครับผมไม่มีประโยชน์แล้วนะฮะทิ้งไปนะครับ โอเคมาค่ายนี้นะครับแปะเห็นถึงพัฒนาการของเขานะครับคือ พัฒนาการลงโอเคไม่หล่นนะ ชั้นที่โอ้ย เฮ้ยถ้าจะหล่นก็หล่นเพราะกูยกเนี่ยแหละเด่นของงานนั่งคือฐานแปดเหลี่ยมใช่ไหมวะ1 2 3 4 5 6 7 8 ฐานแปดเหลี่ยมนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับ KaPae Channel กันอีกแล้วนะครับผมเพิ่งผ่านพ้นวันที่ 11 เดือน 11 ไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับแปะไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวจะตัดคลิปลงได้วันไหนคิดว่าจะพ้นไปได้ด้วยดีจะผ่านไปได้ด้วยดีแต่สุดท้ายก็โดนไป1ตัว งานที่ทางตัวแทนเขาโดนเท หรือว่า ติดต่อคนที่ pre ไปไม่ได้นะฮะก็ต้องนำออกมาเซลล์ในงานเทศกาลกันบ้างนะครับถ้าเกิดใครที่สนใจงานเรซินนะ ลองดูช่วงเทศกาลนะครับก็จะมีงานเซลล์ออกมาเรื่อยๆงานที่แปะ ซื้อมาตัวนี้เนี่ยแปะได้รับ ข้อมูลมาว่าเข้ามาไทยน้อยน่าจะน้อยกว่า15ตัวซะด้วยซ้ำไปนะครับผมมันประจวบเหมาะกับเป็นงานที่แปะตามเก็บอยู่พอดีลายนี้ลายที่แปะตามเก็บงานเรซินเอาจริงๆนะก็มั่วซั่วแหละเรียกว่ามั่วซั่วดีกว่านะฮะก็คือว่าตัวไหนสวยแปะก็ซื้อมาแล้วก็เปิดลายใหม่ไปเรื่อยๆแต่มีลายหนึ่งที่แปะค่อนข้างชอบเลยทีเดียวนะฮะก็คืองานสายนั่ง งานสายนั่งเนี่ย เดิมทีถ้าเกิดพูดถึงงานสายนั่งจะเป็นงานโมเดลของค่าย M Place มันจะสวยนะฮะ7เทพโจรสลัดของ M Place เนี่ยถือว่าเป็นงานเปิดลายสายนั่งเลยก็ว่าได้น่าจะคุ้นตากันมาดีนะฮะกับหมู่นักสะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นโดฟรามิงโก้นะโบอาแฮนค็อกนะครับคุมะนี่ก็ใช่โมเลียก็เห็นอยู่นะของค่าย M Place นะครับ รู้สึกว่า M Place จะออกมาครบ7เทพโจรสลัดหลังๆมาเนี่ย อาจจะแหวกแนวไปบ้างนะฮะมีฮอกอาจจะไปนั่งบนเรือจินเบนั่งบนพื้นนะครับผมอาจจะผิดคอนเซปต์ไปบ้างแต่ว่าวางรวมๆก็ดูแล้วมีเสน่ห์ดีนะฮะแต่ไม่ได้นำงานของค่าย M Place มานำเสนอนะครับมันจะเป็นค่ายสายนั่งที่เรียกว่าเป็นค่ายรองลงมาให้ฮองแมนบาร์ ชื่อเหมือนพวก บาร์เล้ายังไงไม่รู้เนาะครั้งที่แล้วก็อาบอบนวดครั้งนี้ก็อยู่กับเรากล่องของค่ายฮองแมนบาร์เนี่ยเอกลักษณ์ของมันคือมันไม่มีอะไรเลยนะครับผม4ด้าน4จตุรทิศนะฮะขาวจ๋องขาวล้วนๆเลยนะฮะ มีลายมานิดนึงข้างบน เป็นลายงูนะครับเขียนฮองแมนบาร์แค่นี้เองกล่องมีอยู่แค่นี้นะครับผมไม่มีประโยชน์แล้วนะฮะทิ้งไปนะครับ โอเคมา ตัวแรกของค่ายฮองแมนบาร์มันจะเป็นงานครอคโคไดนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยค่อนข้างเรียกว่าหายากทีเดียวนะฮะราคาถีบตัวไปน่าจะ2เท่าตัวแล้วนะครับผม ตัวที่ 2 ก็จะเป็นบาร์กี้ ซึ่งแปะซื้อตัวแรกไม่ทันนะครับ ก็เลยมาซื้อตัวที่ 2 ก็คือบาร์กี้นั่งของฮองแมนบาร์นะฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มีงานออกมาเรื่อยๆ ซึ่งเป็นงานสายนั่งนะครับ7เทพโจรสลัดของฮองแมนบาร์น่าจะเกือบครบแล้วล่ะนะ คอกโคไดซื้อไม่ทันบาร์กี้นะครับมีแล้วมีฮอกมีแล้วโบอามีแล้วนะฮะลอมีแล้ว จินเบเนี่ย ยังตามหาอยู่นะครับรอราคาดีๆแล้วค่อยหาซื้อมานะฮะ มี draft ออกมาของคูมะให้เห็นแล้วนะ แต่งานนี้ตัวนี้ที่แปะจะนำมารีวิววันนี้นะครับคือนายน้อยโดฟรามิงโก้ของค่ายฮองแมนบาร์นะครับผมเข้าไทยน้อยมากน้อยกว่า15ตัวเห็นทาง ตัวแทนเขาบอกมาไม่รู้ว่าเป็นแผนการตลาดหรือเปล่านะ แต่ก็รู้สึกว่าจะน้อยจริงๆแหละมีบางตัวแทนไม่เปิด pre ด้วยไปดูด้านในกันชิ้นส่วนมากน้อยยังไงประกอบยากง่ายยังไงนะครับไปแกะกระแปะกันเลยครับเคยแกะงานของค่ายฮองแมนบาร์มาเนี่ย หลายตัวแล้วนะ บากี้เคยแกะแล้วลอแกะแล้วโบอาแกะแล้วมีฮอกแกะแล้วนะฮะแต่ที่ทำคลิปไว้รู้สึกจะมีแค่ลอตัวเดียวนะครับเดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ลองไปดูกันได้ค่ายนี้นะครับแปะเห็นถึงพัฒนาการของเขานะครับคือ พัฒนาการลงเดิมทีแปะจำได้ว่าบากี้เนี่ยมันจะมีสายรัดมาให้นะ อันนี้ไม่มีสายรัด เป็นสกอตเทปพันมากับโฟมอ่อนลุ้นเหมือนกันนะว่าข้างในจะเป็นยังไงดูแล้วรู้สึกจะมีอยู่1ชั้น2ชั้นนะน่าจะ2ชั้น เปิดดูพร้อมๆกันนะครับ ชั้นแรกออกมาก็ถือว่าน่าจะปลอดภัยนะครับ โอ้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  ชั้นแรกนะฮะ แล้วก็ชั้นที่2จะเป็นฐานเฮ้ยมี3ชั้นเหรอวะ มี3ชั้นมี3ชั้นคุณ ชั้นแรกนะครับชั้นแรกน่าจะเป็นส่วนพวก ไอหัว ผ้าคลุมนะ ชั้นที่2เนี่ยเป็นเก้าอี้นะครับจะเป็นเก้าอี้ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะฮะแล้วก็มีด้ายมานิดหน่อย ชั้นที่3หนักนะเนี่ย โอเคไม่หล่นนะ ชั้นที่โอ้ย เฮ้ยถ้าจะหล่นก็หล่นเพราะกูยกเนี่ยแหละ ชั้นที่3เป็นส่วน ฐาน มาเพียวๆเลยนะครับค่อนข้างใหญ่ ฐานยังเป็นฐานแปดเหลี่ยมอยู่นะฮะชิ้นส่วนมีไม่เยอะนะครับมีค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะฮะ แพ็กเกจ ปลอดภัยนะครับเรียกว่าปลอดภัยแล้วก็ห่อมาดีไหมถือว่าโอเคนะถึงแม้ว่ามันจะไม่มีสายรัดนะครับแต่ภายในเนี่ยห่อกระดาษมาห่อพลาสติกมาค่อนข้างปลอดภัยนะครับดูได้จาก สัญลักษณ์ ชู3นิ้วเนี่ยนะฮะ นิ้วเนี่ยมาแบบปลอดภัยนะถึงแม้ว่านิ้วมันจะห่างๆอ้าๆมาแต่ว่าไม่มีหักโชคดีมากนะครับ ซีซ่าตัวน้อยนี่มานะฮะก็ปลอดภัยนะครับ ส่วนที่น่าจะแตกหักเนี่ยมีเยอะนะ ตัวเล็กๆ น้อยๆ อะไรพวกนี้ผมผ้าควันเขา มือแต่ก็ปลอดภัยก็ถือว่าค่ายนี้เรื่องแพ็กเกจผ่านว่ากันทีละชั้นนะครับผมชั้นล่างสุดเนี่ยจะเป็นฐานจุดเด่นของงานนั่งคือฐานแปดเหลี่ยม ใช่ไหมวะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ฐานแปดเหลี่ยมนะครับ เป็น เอกลักษณ์มาตั้งแต่ Empress ละนะฮะไอฮองแมนบาร์เนี่ยก็ใช้ฐานแปดเหลี่ยมเหมือนกันนะครับ ฐานจะเรียบๆนะฮะ เป็นลายหินอ่อนมั้งนะเป็นลายออกจะหินอ่อนหน่อยนะ แล้วก็ตรงนี้จะมีเขียนว่าดองกิโฮเต้โดฟรามิงโก้นะครับ ด้านล่างไม่มีลายไม่มีลวดไม่มี เบอร์อะไรทั้งสิ้นมีแค่ฮองแมนบาร์เท่านั้นเองนะครับไม่เป็นไรเราไม่ได้โชว์ด้านล่างชั้นที่2จะเป็นเก้าอี้แล้วก็ แผ่นทองค่าหัวเสียบมาตรงนี้นะฮะ พร้อมด้วยแท่นวางสวยดีนะฮะเป็นเอกลักษณ์ของฮองแมนบาร์มีมาทุกตัวเลยนะครับผม ก็ด้านหน้าจะเขียนว่า wanted เป็นใบนำจับใบประกาศจับเขาอะ ค่าหัวโดฟรามิงโก้340 ล้านเบรี่นะฮะ ด้านหลังเป็นป้าย run number แปะได้เบอร์ 62 ใน 100 นะครับมีเพียงแค่ 100 ชิ้นเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ชั้นนี้ยังมีเก้าอี้นะครับเป็นเก้าอี้ดูเรียบๆง่ายๆไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะฮะลูกเล่นไม่ค่อยเยอะของค่ายนี้นะครับมีได้มา2อันมีเท้ามามีมือมา2ข้างชั้นที่3เป็นผ้าคลุมหัวตัวแล้วก็ซีซ่าตัวน้อย SD ซีซ่ามีมาแค่นี้อุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ น้อยประกอบก็ไม่น่ายากนะฮะเพราะฉะนั้นก็ไปประกอบกับแปะเลยดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวมารีวิวพูดคุยกันว่าชิ้นนี้เป็นยังไง ไปแกะกระแปะกันเลยครับผม เรียบร้อยนะครับกับการประกอบโดฟลามิงโก้นายน้อยนะฮะ1ใน 7 เทพโจรสลัดน่าจะเป็นโดฟลามิงโก้ตัวแรกในบ้านเลยนะฮะคือพยายามหาโดฟลาที่สวยๆมาประดับซึ่งก็ไม่มีสักที ไม่ใช่ว่าไม่มีของสวยนะคือไม่มีตังค์ไปซื้อนะฮะส่วนมากโดฟลามันจะแพงๆทั้งนั้นเลยนะครับรวมๆถือว่าโอเคนะชอบเพราะว่าแปะชอบงานที่เป็นสายนั่งอยู่แล้วนะฮะ ก็พยายามเก็บให้ครบอยู่มาว่ากันเรื่องข้อดีข้อด้อยของโดฟลามิงโก้ตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับผมข้อดีของมันคือมันประกอบง่ายชิ้นส่วนมันน้อยมันก็วางลงล็อกของมันตามปกติแหละเป็น step ของมันไปไม่มีอะไรที่มันยากง่ายนะฮะมันมีความสวยในความเรียบของมันอยู่นะฮะถึงมันจะดูเรียบๆไปบ้างนะถ้าเกิดเทียบกับของ Empress โดฟลานั่งของ Empress เนี่ยเรียกว่ามันเป็นตำนานของโดฟลานั่งเลยแหละมันยังไม่มีตัวไหนล้มล้างได้หรอกแปะบอกเลยนะฮะมีป้าย run number มาให้ก็วางสวยๆกันไปนะฮะตัวนี้ ดีกว่างานที่มันไม่มีป้ายตัวซีซ่าเนี่ย ทำออกมาน่ารักมากนะครับผม SD ซีซ่าน่ารักเลยทีเดียวฮองแมนบาร์เนี่ยมันจะมีของแถมเป็น prop เล็กๆน้อยๆของ ตัวโมเดลอยู่แล้วนะฮะ ตั้งแต่บาร์กี้เนี่ยจะมีเป็นปืนใหญ่สมัยนั้นนะถ้าเกิดเขาทำคิดทันนะมันน่าจะมีไอตัวใช้สิงโตโมจี้อ่ะอันนั้นทำมาก็น่ารักดีนะครับแต่รู้สึกตอนนั้นน่าจะคิดไม่ทันนะเลยได้เป็นปืนใหญ่บาร์กี้มาครอกโคไดรู้สึกจะมีจระเข้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ลอเนี่ยจะมีไอหมีเปโปะน่ารักดีนะครับตัวนั้น มิฮอกเนี่ยจะมีดาบกับแก้วไวน์นะฮะส่วนโบอาก็จะมีเป็นงูตัวเล็กๆนะครับก็แต่ละตัวจะมีของแถมกันไปถ้าเกิดจำไม่ผิดจินเบน่าจะเป็นไอปลาดุกอะปลาตัวเล็กๆของมันนะจุดดีของมันอีกข้อหนึ่งนะก็คือว่าเบาะด้านหลังทำออกมาค่อนข้างสวยนะเหมือนเบาะจริงๆเลยนะครับ สีลงสีไม้ก็โอเคสวยดีผ้าคลุม ทำออกมาได้ feel ของโดฟลามิงโก้ดีโซฟาทำออกมาเป็นสีไม้เลยนะนึกว่าซื้ออยู่เนี่ย แพร่เชียงใหม่เนี่ยนะครับเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเนี่ย ทีนี้ข้อด้อยของมันเนี่ยก็คือว่ามันแพ้ Empress แหละนะครับโดฟา Empress นั่นคือที่สุดแล้วนะฮะแล้วก็งานนี้ถ้าดู เพ่งๆรอยต่อจะไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นรอยต่อของผ้าคลุมที่อยู่ตรงเก้าอี้นะครับก็จะไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ไม่กล้าดันแรงๆกลัวจะเสียนะครับ ส่วนอื่นก็ไม่มีนะ ก็ข้อเสียมันก็มีอยู่แค่นี้แหละคือรอยต่อมันไม่ค่อยสนิทนะครับแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะโดยรวมถือว่าสวยดีกล้ามหน้าท้องก็สวยมากนะครับผมหน้าตาก็ดูเป็นโดฟลามิงโก้ดีโดยรวมเนี่ยแปะให้ผ่านนะถ้าใครที่เก็บสายนั่งอยู่แล้ว หาโดฟรามิงโก้ของ e m p r e s s ไม่ได้เพราะว่าราคามันสูงแล้วนะฮะน่าจะเกือบ 20,000 มั้งนะ ตัวนี้ไม่ถึงหมื่นเก็บง่ายๆสบายๆนะครับตามลายสายนั่งสวยๆกันไปข้อดีของการที่เราเก็บลายสายนั่งเนี่ยคือพอเอามาวางรวมๆกันน่ะมันจะสวยมากนะมันจะทุกตัวมันจะนั่งเหมือนกันหมดเลยแล้วมันจะดูไม่แตกแถวดูไม่แตกลายไม่แตกคอลเลกชันมันดูแล้วมันมีเสน่ห์ไม่เปลืองเนื้อที่ตู้นะสายนั่งต่อให้นั่งสูงยังไงเต็มที่ก็สูงแค่ประมาณนี้แหละนะครับ60 เซนไม่ถึงด้วยน่าจะประมาณ50 เซนน่ะสายนั่งเต็มที่ไม่เกินสูงไม่สูงเกินนี้นะเทียบกับโมเดลสายอื่นๆเวลายืนทีมีเอฟเฟกต์ขึ้นไปอีกบางตัวสูงไปเกือบ100 เซนสำหรับค่ายนี้นะข้อดีของมันคือราคามันไม่สูงแต่ละตัวราคาไม่ถึงหมื่นนะคือเก็บไปเรื่อยๆต่อให้เป็นตัวใหญ่ยังไงก็เถอะแต่ข้อเสียของค่ายนี้คือมันไม่ค่อยเน้นสเกลนะครับมันทำออกมาค่อนข้างใกล้เคียงกันแต่ละตัวสูงนั่งท่านั่งใกล้เคียงกันเทียบสเกลจริงๆในมังงะในการ์ตูนเนี่ย คุมะจะตัวใหญ่โมเลียจะตัวใหญ่ นะที่เหลือจะเป็นตัวค่อนข้างปกติหน่อยนะครับซึ่งของแปะเนี่ยแปะตามตัวแรกไม่ทันที่บอกไปแล้วนะคอกโคไดไม่ทันแปะก็เลยต้องไปซื้อของ e m p l a t e มา พอวางแล้วเนี่ยรู้สึกว่าคอกโคไดจะตัวใหญ่ที่สุดเลยนะครับตามสเกล ที่มันค่อนข้างเพี้ยนๆกันไปของคนละค่าย คอกโคไดของค่ายไอฮองแมนบาร์เนี่ยหาไม่ได้แล้วราคาสูงแล้วนะครับถีบไปประมาณ 15,000 16,000 ไม่ซื้อแล้วตังค์ไม่มีแล้วนะฮะงานนั่งพวกนี้เนี่ยแปะบอกเลยว่ามันยังไปได้อีกเยอะนะตอนแรกถ้าพูดถึงงานนั่งเนี่ยมันก็จะมีแค่ e m p l a t e 7เทพโจรสลัดนะแล้วก็ไอตัวฮองแมนบาร์เนี่ยมาทีหลังใช่ไหมมีฉีกไปนิดหน่อยก็งานนั่งของ3พลเอกของ e m p l a t e เหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ถ้าพูดถึงงานนั่งเนี่ยออกมาเยอะมากมายเลยทีเดียวคิดไม่ออกทำท่านั่งไว้ก่อนนะฮะขายได้แน่นอนนะครับงานนั่งที่แปะคิดออกตอนนี้นะออกมาเยอะแยะเลย3พี่น้องนั่ง ลูฟี่ซาโบเอสก็มีมาให้เห็น3พลเอกนั่งก็มีของอีกค่ายหนึ่งจำชื่อค่ายไม่ได้นะแต่ก็ยังสวยสู้ เอ็มเพลสไม่ได้อยู่ดีงานนั้นก็เข้ามาไทยน้อยนะครับไคโดนั่งก็ออกมาหลายตัวเหมือนกันนะไคโดนั่งของลาวาเนี่ยค่อนข้างสวยเลยเหมือนกันนะฮะแต่ว่างานนั่งนั้นต้องยกเว้นนะสูงใหญ่อลังการมากรู้สึก60 เซนเอาไม่อยู่ไคโดนั่นนะตัวนั้นนี่ขนาดแค่เอาเท่าที่นึกออกนะว่างานนั่งมีอะไรบ้างนะครับ จริงๆมันยังมีได้อีกเยอะและรู้สึกว่าจะมีงานโบอานั่งขนาดสเกล1:1อันนั้นคุณซื้อมาประดับโพไซดอนได้เลยนะฮะเอาวางตรงหน้าทางเข้ารับรองว่า เรียกลูกค้าดีสำหรับนักสะสมมือใหม่ ก็เป็นทางเลือกที่ดีเพราะว่ามัน ใช้งบน้อยแล้วก็ไม่เปลืองเนื้อที่นะครับงานนั่งเนี่ยยังไม่ตายนะฮะคนที่จะตายคือคนที่เก็บงานนั่งเนี่ยแหละครับผมมันยังมีอีกเยอะมันยังไปได้อีกยาวๆนะฮะงานนี้โดฟรามิงโก้นั่งของค่ายฮองแมนบาร์นะครับ รีวิวเอาไว้เท่านี้รวมๆมีเสน่ห์ชอบมากคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับผมแล้วคลิปหน้าแปะจะเอาตัวอะไรมาแกะให้ดูกันเดี๋ยวเอาไว้ติดตามกันในแกะกระแปะนะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้สวัสดีครับ